สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ เป็น RYUKA นะฮะ Classic FI นะฮะ ตัว RK 110 นะครับ เป็นตัวหัวฉีดแล้วนะครับคันนี้ รถสวยมากนะครับ รถไม่ถึงปีเลยนะครับ นี่นะ เป็นสีเทาตัดขาวนะฮะ มีโครเมียมทั้งคัน สวยใสสะอาดนะครับผมเลขไมล์น้อยมากคันนี้นะ รถจ่ายตลาดนะครับ น้ำหนักเบา ขับขี่เหมือนเวฟนะฮะ คันนี้ มีตะกร้าให้2ใบนะครับผม คันนี้เลขไมล์น้อยนะครับ เลขไมล์แค่ 3,100 โลเท่านั้นนะครับ สภาพใหม่กริบเลยคันนี้ สตาร์ทมือนะฮะ เครื่องยนต์ดีมากนะครับผมพร้อมใช้งานเลย เดินเบานิ่งๆนะฮะ สตาร์ทมือขับขี่เหมือนเวฟนะฮะ รถสวยใสมาก ริ้วรอยน้อยมากนะฮะคันนี้ ใครหาอยู่ต้องจัดแล้วนะครับ รถคันนี้นะ รถแม่บ้านนะครับ 110 ซีซีนะ เปิดขายเลยนะครับผมคันนี้นะ จัดไปที่ 20,900 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย รถออกมาไม่ถึงปีเลยนะครับคันนี้หลักเดือนเท่านั้น ไมล์ 3,000 นะครับผม ใครหาอยู่ก็ติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรด้านบนมาได้เลยครับ